โหใกล้ๆเลย ก็โอเคครับ สวัสดีนะตกปลาทุกคนนะครับ ก็ทริปนี้ก็พามากระพงบุฟเฟ่เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ่อต้องครับ ปราจีนบุรีครับ ก็ไปดูกันเลยครับว่าผมจะได้ขึ้นมาทั้งหมดกี่ตัว โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ สายขึ้นไปแล้วครับตัวหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังเงียบอยู่นะฮะ ไปดูเลยครับว่าผมจะได้ขึ้นมาหรือเปล่า
ไม่ได้ดิบ้า
ก็ปลาตัวแรกก็ขึ้นมาแล้วครับ กินข้างหน้าเลยครับ กินใกล้มาก ก็โอเคครับ ไปดูตัวที่สองเลยครับ
อยู่ใกล้ๆเนี่ย
ตัวที่สองนี้ก็กินอยู่ที่เดิมครับ กินใกล้มากครับ ก็โอเคครับ ไปดูตัวที่สามครับว่าจะกินอยู่ตรงไหนครับ ก็โอเคครับน้ำเช้าเราก็ได้ทั้งหมด3ตัวนะครับปลาค่อนข้างขึ้นดีอยู่นะครับน้ำเช้า หัวบ่อท้ายบ่อครับก็หลังจากช่วงนี้ก็เริ่ม กินยากขึ้นแล้วครับก็ต้องเปลี่ยนคันครับเป็นคันขุดครับก็ไปดูกันนะครับว่า ช่วงขุดนี้ผมจะได้ขึ้นมาอีกกี่ตัวครับโอเคครับไปดูกันเลยครับ ก็หลังจากเปลี่ยนชุดขุดครับก็ได้สักพักหนึ่งครับฝนรินครับก็เลยปิดกล้องไปครับ หลังจากนั้นก็ปลากินครับได้เหยื่อตัวนี้นะครับปลาย่างกัดยาวครับม่วงหางเขียว ก็โอเคครับไปดูกันนะครับว่า จะเอาขึ้นมายังไงครับแรงค่อนข้างจะดีครับ
ซ้ายพี่ ขึ้นนี้ มันลึกจัง มันไกลฝั่งยัง
สีครับ สี ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ตัวที่สี่ เฮ้ย กัดยับอยู่แล้วพี่ ม่วงหางเขียวแล้ว
กูม่วงหางเขียวเหมือนกันเนี่ยสัตว์
ก็หลังจากตัวที่4ขึ้นมาครับก็ นั่งอยู่ที่เดิมครับก็ ไปอีกสักพักหนึ่งครับก็ อากาศเริ่มร้อนครับ ก็เลยปิดกล้องครับปลาไม่กิน ก็ไปเรื่อยแล้วก็เปลี่ยนที่เปลี่ยนจุดไปเรื่อยครับ ก็มากินอยู่ข้างหน้าครับใกล้ๆกับช็อต เริ่มหยุดกล้องครับกดถ่ายไว้ทันนิดนึงครับแต่ก็ ไม่ได้ตัวขึ้นมาครับหลุดครับก็ไปดูคลิปเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับ
โหใกล้ๆเลย หลุด โทษครับ
ก็นี่นะครับก็ ปลากัดตัวที่5ครับก็จะประมาณนี้ครับ
กัดใกล้ๆเลย
กัดใกล้ๆครับ ได้อะวัดไม่ค่อยถนัดนะครับมันแบบ มันไวมากครับก็วิ่งออกไปครับแล้วก็หลุดไปเลยครับน่าจะกัดน่าจะ โดนไม่เต็มปากครับก็เหยื่อตัวเดิมครับก็โอเคครับไปดู ตัวที่5อีกตัวหนึ่งนะครับโอเคครับ
โทษนะครับ ป้าขวานะครับป้าขวา ยาวมาก ไม่ หย่อน ตีทิ้งสายไว้กระดกกระดก จับเฉย ลองสิ
ก็แต้มที่5ครับเต็มปากครับ ก็โอเคนะครับหลังจากที่เราได้แต้มที่5ขึ้นมาครับก็ ยกๆครับเปลี่ยนฝั่งแล้วก็ ค่อนข้างเงียบมากครับปลา อากาศก็ครึ้มฝนก็จะตก ก็เลยกอไปนานๆ กอแล้วก็ ถึงจนพักกินข้าวก็ไปกินข้าวเสร็จ ช่วงบ่ายก็มากออีกก็ ไม่โดนตัวครับแล้วก็ฝนก็ตกลงมาอีกครับก็ปิดกล้อง แต่ตัวที่6ครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ พอดี มีคน มาโดนกัดที่คางกังหันครับขาดครับ ก็เลยไปเอาเบ็ดมาครับ เคาะการแลนครับ ประมาณสักถือประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีได้เลยครับก็ เป็นฝั่งครับโดนครับแต้มที่6ก็ ไปดูครับปลาก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับแต้มที่6นี้ที่ได้มา ก็คลิปนี้ครับก็ปลากระพง 100 โลครับก็ได้ขึ้นมาทั้งหมด
การแรงหาทั้งหมดนะครับ เสียดายฝนตกเมื่อกี้ เสียดาย
6 ตัวครับคลิปนี้นะครับก็ คนที่เข้ามาดูใหม่ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ